สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะพาทุกคนมาดูต้นเศียรนาคราชค่ะ นี่คือต้นเศียรนาคราชนะคะ ที่คนในชุมชนปลูกไว้ค่ะ ปลูกไว้หน้าร้านค้านะคะ ทุกคนก็ถือว่าเป็นไม้มงคลไม้ประดับ รวมทั้งเป็นไม้หายากด้วยนะคะ เห็นไหมคะทุกคนลักษณะความแตกต่างนะคะ ระหว่างเศียรนาคราชกับห่อเงินห่อทองนะคะ วิธีการสังเกตง่ายๆเนี่ยนะคะ ก็สังเกตที่ลำต้นที่ก้านหรือว่าที่ใบก็ได้นะคะ ซึ่งความแตกต่างเห็นชัดเจนมากเลยค่ะ ยิ่งต้นโตยิ่งเห็นชัดเจนค่ะ นี่คือใบของเศียรนาคราชนะคะ ใบจะกางออกแบบนี้นะคะ แล้วก็จะใบใหญ่ใบโตค่ะ ซึ่งต้นนี้เป็นห่อเงินห่อทองนะคะ ลักษณะใบก็จะห่อค่อนข้างที่จะไม่กางออกเหมือนกับเศียรนาคราชนะคะ ซึ่งถ้าเราปลูกไว้นะคะ มากกว่า1ปีเราก็จะเห็นต้นใหญ่ใบโตแบบนี้นะคะสำหรับต้นเศียรนาคราชค่ะ และเรื่องราคานะคะไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ ถ้าเราเทียบราคากับห่อเงินห่อทองนะคะ ถ้าไซส์เดียวกันเนี่ยก็ต่างกันหลายร้อยนะคะทุกคนต่างกันด้วยราคาแล้วก็ลักษณะความแตกต่างนะคะ ถ้าเป็นก้านหรือว่าลำต้นของเศียรนาคราชก็จะมีลักษณะเป็นจุดๆที่บริเวณก้านหรือว่าโคนต้นนะคะ แต่ถ้าเป็นห่อเงินห่อทองเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวไปเลยค่ะทุกคน เขียวไม่มีจุดนะคะ นี่คือหลักสังเกตง่ายๆค่ะ และที่บ้านหรือว่าที่ร้านที่เราได้มีการอัพคลิปแล้วก็ส่งข้อมูลให้กับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะไปทดลองปลูกนะคะ เห็นไหมคะทุกคนเขาก็ปลูกไว้หน้าบ้านแบบว่าปลูกง่ายๆแบบนี้ค่ะ ก็เป็นกิจกรรมที่เราได้ดูแลต้นไม้แต่ละต้นนะคะ ซึ่งกลุ่มนี้นะคะก็เป็นกลุ่มที่อยู่หน้าร้านนะคะ หน้าร้านปลูกไว้เพื่อที่จะเป็นไม้ประดับต่อไปค่ะ วันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เจอกันคลิปหน้า
ต้นไม้สีนะคะก็สร้างสีสันให้กับผู้ที่แวะเข้ามาที่ร้านหรือว่ามาชื่นชมต้นไม้นะคะ
บ๊ายบายค่ะ
เห็นไหมคะทุกคนต้นไม้แบบว่าวางอย่างเป็นระเบียบนะคะ แล้วก็ดูเป็นสัดส่วนมากๆค่ะทำให้เรารู้สึก ตื่นเต้นแล้วก็รู้สึก ลุ้นไปกับเพื่อนๆของเรานะคะที่สนใจอยากจะได้